กินเมี่ยงปลาเผา
มาทำไม ไปวะไป
ใคร
กินยังหมดแล้วผู้จะถ่ายรูป
ถึงวิดีโอ ปิดไม่ให้ไกลออก
<laughs> เหลือหย่อมนึงอย่าติดปากอะ
เขาจะชอบเนี่ย ชอบ เส้น
เนวินมันสุดยอด
ติดค่าหวยใต้ดิน6,000ไปทวงไม่มียังไม่มีให้
ใคร
ยิงก็ตายไปเลย อ้าว